พศสองพันห้าร้อยสี่ผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุม ชาวบ้านต่างมาชุมนุมมาประชุมที่บ้านผู้ใหญ่ลี ต่อไปนี้ผู้ใหญ่ลีจะขอกล่าวถึงเรื่องราวที่ได้ประชุมมา ทางการเขาสั่งมาว่า ทางการเขาสั่งมาว่าให้ชาวนาเลี้ยงเป็ดและสุกร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเมื่อวานตอบโจทย์คุยกับชายอกหักจตุพรพรหมพันธ์ไปแล้วบอกว่าอกไม่หักฮะส่วนความรักจะเป็นยังไงติดตามกันไปแล้วเมื่อวานวันนี้ตอบโจทย์จะคุยกับผู้ใหญ่ลีครับตีกลองประชุมพลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์ครับว่าผู้ใหญ่ลีตีกลองประชุมแล้วผลเป็นอย่างไรเสธ.อ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
รอบที่แล้วรองนายกรัฐมนตรีคุณเฉลิมบอกมาแค่ สองพัน ตีกลองปึ้งปังปึ้งปังปึ้งปังสนามม้ามากันเท่าไหร่ฮะวันนั้น
ครับครับ โอ้ผมก่อนจะบอกตัวเลขนี่ผมอยากจะขอบพระคุณ
ฮะ
ท่านวินโยแล้วก็
ครับเอาผมช่วยเรียกแขกนะฮะ
และเลือกแขกแล้วก็สถานีของท่านด้วยนะครับไทย
ครับ
พี บี เอส เนี่ยนะครับ
ครับครับ
เออ วันนั้นที่มาเนี่ย นับที่มาลงทะเบียนเป็นเป็นตัวเลยนะครับว่าบ้านอยู่ที่ไหนอาชีพทำอะไรเนี่ยคือหนังสือเจตนารมณ์ที่จะขับไล่รัฐบาลเนี่ย
ครับ ครับ
มีอยู่ สองหมื่น เศษนะครับ
ครับจริงๆนี่คือ
แล้วก็
สองหมื่น เศษเลย
สองหมื่น เศษที่ที่แล้วก็เดินไปที่ไม่ลงทะเบียนอีกเราๆสักสักหมื่นห้านะครับ
ครับฮะ
เต็มเต็มชั้นล่างชั้นข้างนอกถนนในสนามม้าอะไรเนี่ยครับ
ให้เต็มที่ สามหมื่นหกพัน ไหวไหมฮะ
ประมาณประมาณ
ครับ
นะครับแต่ว่าที่มาไม่ได้อีกเยอะนะครับ
ฮะ
คือทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย ท่านบอกอย่ามาเลยมันเต็มแล้วสถานที่เต็มแล้วก็เป็นความปรารถนาดีของตำรวจ
กับ
นะครับที่ไม่ให้ รถมันมาติดแน่นครับ
สามหมื่นหกพัน เนี่ยเป็นใครบ้างฮะ
ทั่วทุกจังหวัดนะครับ
ครับ
ถ้าผมเนี่ยเดินอย่างน้อยสี่รอบ
ฮะ
เดินไปเดินมาทักทายถามว่าท่านมาจากไหนครับท่านมาจากไหนครับเขาก็จะบอกสุโขทัยขอนแก่น
ฮะ
นราธิวาสสงขลา สุราษฎร์ ก็แสดงแล้วก็ทางเหนือก็ตั้งแต่เชียงรายเชียงใหม่เนี่ยนะครับแพร่น่านนะถ้า ถ้าท่องติดปากเหมือนเด็กนักเรียนก็บอกแพร่น่านหลวงพระบางอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่ง
ฮะ ฮะแต่รอบนี้หลวงพระบางไม่ได้มาด้วย
ไม่มีไม่ได้มาครับครับ
ฮะปก
มาหมดทุกจังหวัดครับ
ปกติม็อบแบบนี้เนี่ยจะมีจัดตั้งมี
ครับ
ตัวของตัวเองเนี่ยเตรียมไว้ว่าเอาจังหวัดนี้มาเท่าไหร่ระดมพลมาเท่าไหร่รอบนี้จัดตั้งมากันหรือยังฮะ
ครับ ครับ ไม่มียังไม่มีจัดตั้ง
ฮะ
เนี่ยครับวันนี้ว่าจะบอกเขาบอกว่าเราจะขอให้ท่านเนี่ยจัดตั้งเครือข่าย
ครับ
อองค์การพิทักษ์สยามเนี่ยทุกจังหวัดนะครับเรากำลังจะ
ฮะ
ส่งข่าวไปทางอินเทอร์เน็ตทางทางโซเชียลเน็ตเวิร์กนะครับครับ
ฮะ เสจะให้เขาจัดตั้งยังไงฮะ
ก็ให้เขาเป็นตัวตั้งตัวตี
ครับ
อาจจะมีสถานที่หรือเป็นตัวบุคคลก็ได้ว่าฉันนี่แหละเป็นตัวแทนเชียงราย
ครับ
ผมนี่แหละเป็นตัวแทนเชียงใหม่
ฮะ
ข้าพเจ้านี่แหละเป็นตัวแทนภูเก็ตอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
ทีนี้พอจัดตั้งกันเสร็จ
ครับ
แล้วเดินยังไงกันต่อฮะ
ก็จะเช็คจำนวนไงครับว่าที่ท่านที่มาวันนั้น
ครับ
ชักชวนเพื่อนใดอย่างที่ว่า หนึ่งหนึ่งต่อร้อยเนี่ยนะครับผมอยากจะเรียนหนึ่งต่อร้อยอีกครั้งหนึ่งบางท่านอาจจะสงสัยว่าเอาจริงเอาจังเลยว่าคนหนึ่งต้องได้ร้อยคน
เสจะไปหาที่ไหนตั้งร้อยคนฮะ
ครับครับบางคนอาจจะได้พันก็ได้เราก็เอา
ฮะ ฮะ
บางคนอาจจะได้สองคนสามคนสี่คน
กลับ
สิบคนห้าสิบคนนี่คือความต้องการของเราไม่ใช่ว่าท่านต้องเอาร้อยเป๊ะนะครับนี่เนี่ยเดี๋ยวอยากจะ
ฮะ
แก้ข่าว
ฮะ
ให้ในในใน รายการของท่านเนี่ยครับในวันนี้ครับ
ฮะเอาได้เท่าไหร่เอาเท่านั้น
ก็ให้มากที่สุดน้อยไม่ไหว
กลับ กลับ
ครับ
ทีนี้รอบที่แล้วมา สามหมื่นหกพัน เสบอกว่าเอากลับบ้านไปหนึ่งคนไปเอามาร้อยได้ไม่ถึงร้อยไม่เป็นไร
ครับ ครับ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 
คนก็ถามต่อเอ้าเดี๋ยวไปจัดตั้งจังหวัดนี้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 รวมตัวกันเสร็จรอบหน้าจะมากันอีกเมื่อไหร่ฮะ
ก็กำลังกำลังหาตัวเลขนี้อยู่
ฮะ
ครับยังยังกำหนดไม่ได้ชัดเจนขณะนี้เขากำลังถามไปว่าท่านชอบวันไหน
กลับ
สิบเอ็ด สิบแปด ยี่สิบห้าอะไรทำนองนี้นะครับ
แต่ทั้งหมดนี้จะอยู่ภายในเดือนพฤศจิกายน
คิดว่า
ฮะ
คิดว่าครับคือ เอ่อปัจจัยหลักคือคน
กลับ
ถ้าคนไม่พร้อม ทำไม่ได้
ฮะ
เพราะว่าผมเนี่ยพร้อมตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปนะครับที่จะนำเขาเนี่ยเพียงแต่ว่า
ฮะ
ท่านพร้อมหรือยังประชาชนพร้อมหรือยังครับ
ครับ ทีนี้ทางเลือกมียังไงบ้างฮะคือชุมนุมรอบหน้ายังเป็นรอบโหมโรงอุ่นเครื่อง
ครับ
warm up กันก่อนหรือว่ารอบหน้าจะเอาจริงแล้ว
เอาจริงเลยครับเพราะว่าผมเรียนตั้งแต่รายการข่าวที่แล้วแล้วนะครับว่าจะมีไอ้ที่ว่าบันไดห้าขั้นเนี่ยพวกเพอร์เจอร์นั้นมีสองขั้นขั้นที่แล้วมันวันที่ยี่สิบแปดผ่านไปแล้ว
ครับ ครับ ฮะ ขั้น นี่คือขั้นที่สอง
นี่คือขั้นที่สองขั้นสุดท้ายบันไดขั้นสุดท้าย
บันไดบ้านเสมีสองขั้นเองเหรอฮะ
ครับครับครับเพราะ
ขั้นที่สองเอากันชัดๆคืออะไรฮะ
ก็คือว่ารัฐบาลต้องไป ถ้ารัฐบาลไม่ไปผมไป
โอ้จะเอากันขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ถูกต้องถูกต้องครับครับครับเอาเจตเจตนารมณ์ของพวกเราเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว
และ เอาขั้นหนึ่งมากันสามหมื่นหก
ครับ
ขั้นสองบันไดกว้างๆใหญ่ๆจะต้องมากันเท่าไหร่รัฐบาลถึงจะไปฮะ
ครับ ครับ ก็ก็อยากได้หลายหลายร้อยหมื่นอ่ะ
ร้อยหมื่นล้านคน
ครับ ครับ
โหจะมาไงตั้งล้านคนฮะ
ก็ก็ต้องมาให้ได้ถ้ามาไม่ได้เราก็ทำไม่ได้ครับ
แล้วถ้ามาล้าน <coughs> ล้านคนจริงๆเนี่ย
ครับ
เอาคนล้านคนไปอยู่ที่ไหนฮะ
ก็อาจจะอยู่สนามเราเราเลือกที่อยู่นะครับเราต้องประเมิน
ฮะ
ประมาณว่าเราจะอยู่ตรงไหนในกรุงเทพ
กลับ
ที่คนไม่เดือดร้อนมากครับ
สนามม้าเป็นทางเลือกหนึ่ง
ถูกต้องครับเพราะเป็นที่ปิดที่ของเราอยู่แล้วครับ
คุณจตุพรพรหมพันธ์มาเมื่อวานบอกว่ามีความเสี่ยงที่รอบหน้าเอาจากสนามม้าเสร็จจะเคลื่อนไปยึดทำเนียบรัฐบาล
อ๋อไม่ยึดแล้วครับทำเนียบไม่รู้จะไปยึดทำไมทำเนียบ
ตกลงจะไปไม่ไปทำเนียบครับ
เอายังไม่บอกไม่ได้เพราะว่าถ้าบอกแล้วหนังเรื่องนี้ก็ไม่มีคนตีตั๋วเข้ามาดูครับ
อ๋อยังอุบไตไว้ก่อน
ครับครับแต่รับรองไม่ทำให้สถานที่ราชการเสียหาย
กลับ
ครับ
ฮะแล้วตอนนี้ พอกระแสมันจุดติดขึ้นมาตีกันปึ้งปังปึ้งปังตอนนี้มี
ครับ
วงพันธมิตรอะไรเข้ามาร่วมด้วยช่วยกันกับเสเองฮะ
ก็ก็ก็จริงๆองค์การของเราเนี่ยมันคือหลายองค์กรอยู่แล้วนะครับก็เหมือนเดิมเพียงแต่ว่ามีคนมาช่วยงานเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้นครับครับ
กลับ ฮะ แต่คนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามเขาบอกถึงที่สุดนี่หน้าเดิมๆทั้งนั้นเปลี่ยนหัวขบวนคือเสคนเดียวที่เหลือนี่
ครับ
แนวร่วมล้มรัฐบาลเดิมทั้งสิ้น
ครับแต่ว่าคนที่มาร่วมนะประชาชนเนี่ยก็เปลี่ยนไปบ้างครับเปลี่ยนเปลี่ยนไปเยอะ
ฮะ
คือมาทุกจังหวัดครับครับ
ฮะ ตกลงรอบนี้
ทุกองค์กร
รอบนี้คืออะไรใหม่ฮะรอบที่แล้วคือว่ามีพันธมิตรคุณสนธิลิ้มทองคุณลุงจำลองศรีเมืองใครต่อใครหลายต่อหลายคนรอบนี้มากันครบมีหัวใหม่คนเดียวหรือหรือว่ายังไงฮะ
ครับ ครับครับ ครับ อาจจะมีสหภาพนะครับ
ใครจะมาอีกฮะ
สหภาพครับสหภาพต่างๆการบินไทยนะครับ
สหภาพอะไรครับ ฮะ
ไฟฟ้ารถไฟอะไรทำนองเนี้ยครับ
ฮะ ฮะ อ้าวตอนพันธมิตรสหภาพก็มาแล้วมีหน้าใหม่ใครมาอีกฮะ
ครับ อ่าก็ประชาชนไง
ครับ
ที่เราที่ท่านมาแล้วกลับไปเพราะว่าก่อนจะกลับเนี่ย
ฮะ
ผมได้ ถามเขาว่าที่วิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิของเรา
กลับ
มาเล่าเรื่องให้ท่านฟังเนี่ย ท่านพอใจไหมเขาบอกเขาพอใจถูกใจไหม
ฮะ
ถูกใจถูกต้องไหมถูกต้อง
กลับ ฮะ
ถ้าอย่างนั้น ท่านกลับไป เอาพวกมาอย่างที่อย่างที่เรียนน่ะคือ
กลับ
หนึ่งต่อร้อยครับครับ
กลับ แล้วประชาชนที่มาชุมนุมว่าไงฮะเสถึงไปกลางมือท่านี้ฮะ
กำลัง กำลังตอบเพราะเขาตอบรับดีไงครับว่าว่า
กับ เสกลางท่าไหนในกลางให้ดูหน่อยวันนั้นทำยังไงฮะ
อ่าอย่างนี้ครับ
กลางอย่างนี้หมายความว่ายังไงฮะ
หมายความว่าพร้อมที่จะบินละพร้อมที่จะไปละครับครับ
ฮะ ตกลงบินอย่างนี้คือบันไดขั้นที่สอง
ถูกต้องครับ
และเอาแน่
เอาแน่ครับ
ทีนี้คนมาให้ตายเถอะมากมายแค่ไหน
ครับ
มันก็ล้มรัฐบาลเขาไม่ได้
อ่ามันต้องมีหมัดเด็ดดิไม่งั้นจะเอาคนมาเยอะทำไม
หมัดเด็ดที่ว่านี่คืออะไรฮะ
ยังบอกไม่ได้ครับถ้าบอกหนังเรื่องนี้จบเลยเพราะว่ามันไม่คนไม่มาดูคนไม่มาดูก็เจ๊งอีก
ฮะ ตกลงเขาก็เลยบอกอุบไต
ครับ
ทนายเสื้อแดงเขาก็เลยไปแจ้งความบอกนี่จะล้มล้างการปกครองจะเรียกทหารปฏิวัติเหมือนที่คุยกันไปคราวที่แล้วครับ
ครับ โอ้ทหารท่านบอกแล้วท่านไม่เกี่ยว
ฮะ
อ่าก็ท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านก็ ยืนยันว่าท่านไม่ไม่ยุ่งด้วยเห็นไหมฮะ
กลับ
ท่านยังบอกว่า อย่านะอย่าไปชุมนุมนะเพราะว่ามันเป็นเรื่องผิดวินัย
กลับ
นะครับซึ่งเราก็เห็นด้วยซึ่งเราก็เห็นด้วยกับท่านนะครับแต่ถ้าทหารจะแอบมาเราก็ยินดีนะครับครับครับ
กลับ ฮะ แล้วนี่ล้มล้างการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้งหรือเปล่าฮะ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่อะให้หยุดเขาเพราะประชาชนเขาต้องการอย่างนี้
ฮะ ให้ทำอะไรฮะให้หยุดเหรอฮะ
หยุดหยุดไปสักระยะหนึ่งเหมือนบาสเกตบอลน่ะ
เป็นยังไงฮะ
ก็ทายเอาไงหยุดหยุดให้ปรับรูปขบวนใหม่
ฮะ แล้วใครปก
แล้วถึงจะเล่น
ใครปกครองประเทศฮะหยุด
อ๋อก็ก็หยุดดูกันหน่อยมีมีเรามีคนเขามีกลไกอยู่แล้วประเทศเนี่ยนะครับไม่ต้องห่วง
เสบอกรอบที่แล้วนั่งคุยกันเสบอกไม่ต้องห่วงพรรครัฐบาลไม่เอาพรรคฝ่ายค้านไม่เอานักการเมืองไม่เอา
ครับ ครับ ครับ
แล้วรอบนี้ตกลงเจอหรือยังครับว่าจะเอาใครปกครองประเทศ
ก็เอาคนดีมีวิชาที่ว่าไง
มันคือใครครับคนทีนี้ครับ
เยอะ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 มันต้องมันต้องให้ผ่านขั้นที่สองก่อนถึงจะบอกได้ครับ
เส อุบตายอีกเหรอฮะ
อุบไตอีกครับ ถ้าถ้าบอกไปเดี๋ยวแย่งกันตาย
อ๋อแต่มีมี
หรือว่าคนไม่มาเลย
มีเตรียมไว้แล้ว
ก็คิดอยู่ในใจครับครับ
ฮะ แล้วรอบที่แล้วเสบอกถ้ามาต่ำหมื่นวงแตกเลิกม้วนเสือกลับบ้าน
เลิกเลิกเลิกจริงๆ
รอบนี้ตั้งเป้าหมายไว้เท่าไหร่ฮะ
ก็ก็อย่างที่เรียนต้องเป็นล้านถึงจะรัฐบาลถึงจะกลัว
แล้วถ้ามาสักเก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เอาก็อย่างนี้ก็ก็โมเมโมเมว่าเป็นล้านได้ อ่าใช่ไหม
แต่ถ้ามาเท่าเดิม สามหมื่นหกพัน อะ
เลิก จบ
เลิกอีกแล้ว
ครับม้วนเสือก็แสดงว่าประชาชนเขาไม่เห็นด้วยกัน
แต่ล้านหนึ่งเป็นตัวเลขที่สูงมากนะฮะ
ก็ก็ก็อย่างที่เอาคิดง่ายๆถ้าจังหวัดละหมื่นนี้มันก็เจ็ดแสนเจ็ดแล้วนะ
ครับ
บวกกรุงเทพ จังหวัดละหมื่นนี้ไม่ใช่มากนะคนใช่ไหมครับ
ฮะ
ค่อยๆเล็ดลอดไหลหลากมา
นี่คือจะทุบหม้อข้าวตีเมืองเลยใช่ไหมฮะ
ถูกต้องถูกต้อง
เสมมั่นใจไหมฮะว่าจะมาถึงล้าน
ไม่มั่นใจ ไม่มั่นใจกำลังเช็คอยู่
นี่บอกบอกตรงๆเลย
ถึงกำลังตรวจสอบอยู่ไงครับครับครับเนี่ยวันนี้ท่านเรียกแขกให้นี่ก็อาจจะเพิ่มขึ้น
ฮะ เสเรียกของเสเองครับผมไม่ได้ช่วยเรียกเดี๋ยวก็หาว่าผมไม่ช่วยเสเรียกเรียกแขก
รายการนี้รายการนี้เรียกเพราะว่ามันกระจายไปทั่วประเทศนะครับแล้วพอดี
ฮะ
กองปราบก็ก็ ออกหมายเรียกผมด้วยนะครับ
ตกลงกองปราบเขาออกหมายเรียกเสเนี่ยเขาช่วยเสเรียกแขกหรือเขาจะเรียกเสจริงๆฮะ
เขาช่วยผมเรียกแขก
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าคนก็แฟนคลับ ผมเริ่มมีแล้วนี่
ครับ
มวลชนผมเริ่มมีแล้ว
ฮะ
เขาก็อาจจะเอ๊ะเรื่องแค่นี้ต้องจับต้องกุมต้องเรียกกันด้วยเหรอ
ฮะ
เรื่องสำคัญอื่นๆทำไมไม่ทำ
ครับ
ครับ
ตกลงช่วยเรียกแขก
แน่นอนในในในยะของผมนะตามความคิดผมอาจจะโง่ก็ได้
ฮะ ฮะ
ครับ
แล้วเขาไม่ได้เรียกคนเดียวเขาเรียกคุณสนธิลิ้มทองกุลไปด้วยให้ไปเจอที่กองปราบ
ครับ ครับ ก็
ตกลง
ก็ยิ่งสองแรงแข็งขันใหญ่
แล้วเบื้องหลังเนี่ยสองคนได้คุยกันบ้างไหมฮะ
ยังไม่ได้คุยเลยผม
นักล้มรัฐบาลทั้งสองเนี่ย
ผมเพิ่งโทรศัพท์ไปขอบคุณท่านสนธิวันนี้
ตอบคุณเรื่องอะไรครับ
ก็ทีวีเอทีวีก็ออกข่าวให้
ฮะ
ครับถ้าไม่งั้นผมก็บอดหมด
กลับ
การกระทำของผมแล้วก็ คณะทำงานนี้ไม่ไม่มีใครรู้เรื่องเลยครับครับ
กลับ แล้วมีโอกาสที่เสธ.อ้ายจะรวมกับคุณสนธิแล้วล้มรัฐบาลเป็นไปได้ไหมฮะ
ยัง ผมผมยังไม่บอกว่าจะล้มรัฐบาลแต่ว่าให้ ไล่ให้รัฐบาลออกไปก่อน
อุบตายไปอีก
ครับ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 แต่ใครมาร่วมด้วยเราเราเรายินดีนะครับ
นะฮะ กลับทีนี้คุยกันมาถึงขนาดนี้คนก็คงถามว่าเอ๊ะตกลงถามกันจริงๆส่วนตัวลึกๆเนี่ยทำไมต้องไปไล่รัฐบาลเขาด้วยเอาเหตุผลอื่นวางไว้ก่อนหมดฮะ
อ๋อก็ก็รัฐบาลชั่วร้ายตามที่ผมได้เรียนไปในรายการ
ครับคราวที่แล้ว
วันก่อน ครับครับว่า
ฮะ
ปล่อยให้มีการจาบจ้วงล่วงละเมิด
กลับ
สถาบันมากนะและดูเหมือนว่าจะยุยงส่งเสริมด้วยนะนี่ผมทวนอีกทีนะครับ
ฮะ กลับ อ่ะข้อที่หนึ่ง
ครับอันที่สองนี่ไม่ใช่รัฐบาลจริงเป็นรัฐบาลที่ หนังตะลุง เป็นรัฐบาลนอมินีชักทักษิณชักอยู่ข้างหลัง
แล้ว ใครชักฮะ
ทักษิณ
ฮะ
ครับคนเดียวคนอื่นไม่มีชัก
กับ
ครับ
ก็เลยจะไล่นายหนัง
ครับไล่ในหนังครับครับ
นะฮะอ่ะแล้วอะไรอีกฮะปัจจัยทั้งหลาย
แล้วก็ไม่มีธรรมาภิบาลนะครับแล้วอันที่สามก็คือทุจริตคอร์รัปชันมา
ฮะ กับ
เช่นเช่นเช่น รับจำนำข้าวอย่างเงี้ยนะ
ฮะ
ซึ่งผมก็บอกคร่าวๆไปใน
ในรอบที่แล้ว
รายการครับกับน้ำมันแพง
ครับ
ครับขณะที่น้ำมันแพงนี่เห็นได้ชัดมาเลเขาใช้ลิตรละสิบแปดบาท
กลับ
เขาก็มีน้ำมันเหมือนเราแต่เราใช้สามสิบ
ฮะ ฮะ
ขึ้นไปขึ้นไป
ฮะ
สามสิบอัพ ซึ่งมันไม่ถูกต้อง
กลับทีนี้รัฐบาลนี้ต่อเนื่องมาจากพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนมาเป็นพรรคเพื่อไทย
ครับ
ผมไปแอบทราบมาว่าตอนสมัยคุณสมัครสุนทรเวชเนี่ยรัฐบาลนี้แหละเขามาเชิญเสไปเป็นรัฐมนตรีกลาโหม
จริงครับจริงครับ
เชิญจริงหรือเปล่าฮะ
จริงครับจริง แต่แต่ผมไม่อยากจะเปิดเผยคนที่มาเชิญแต่ไม่ใช่คุณสมัครครับแต่ว่า
เอาไม่เป็นไร แต่มีคนมาเชิญ
แต่เป็นคนที่คุณสมัครไว้ใจมาก
กลับมาคุยกับเสว่าไงฮะ
บอกเชิญจะเป็นรัฐมนตรีกลาโหมผม
แล้วรับหรือไม่รับฮะ
ไม่รับผมบอกผมไม่มีความรู้ความสามารถ
อันนี้คือคำตอบที่ตอบเข้าไป
คำตอบครับเพื่อไม่ให้คนมาชวนเนี่ยเสียน้ำใจ
แต่ว่าจริงๆคิดอะไรฮะ
คือผมไม่ไม่ชอบทักษิณและผมรู้ว่าสมัครเนี่ยเป็นตัวแทนของทักษิณ
ก็เลยไม่ชอบคุณทักษิณ
ไม่ชอบไม่ชอบ ตอนนี้ท่านปิญโยอาจจะถามว่าเอาแล้วแล้วแล้วเสไม่อยากเป็นเหรอรัฐมนตรี
อยากเป็นไหมฮะรัฐมนตรีเนี่ย
อยากเป็นมากอยากเป็นมากแต่ก็ต้องเลือกว่าใครเป็นนายกไม่ใช่ว่า
ฮะ ครับ
ไม่ใช่ว่าใครก็ได้ที่จะมาให้ผมเป็น
พอคุณสมัครส่งคน
ครับ
มาเอาเทียบเชิญให้เสให้เป็นรัฐมนตรีกลาโหม
ครับ ครับ
ใจนี่อยากเป็น
ครับ
แต่ว่าพอเป็นคุณสมัครอ่ะพอเห็นคุณทักษิณอยู่ข้างหลัง
ครับ
ไม่เป็น
ไม่เป็น
ฮะ
ผมยังถามเขาว่าทำไมถึงต้องเชิญผมเป็น
กลับแล้วเขาตอบว่าไงฮะ
ครับเพราะว่า พี่เป็น ประธานเตรียมทหารรุ่นหนึ่งซึ่งมีคนสำคัญเยอะแยะในนี้นะครับเช่นขออนุญาต
กลับ ฮะ
เรียน พลเอกสุรยุทธ์เงี้ยก็อยู่ในรุ่นครับครับ
กับองคมนตรีอดีตนายกรัฐมนตรีนี่รุ่นหนึ่งเหมือนกัน
ครับท่านพล ครับครับ
แล้วมีใครอีกครับรุ่นหนึ่ง
ท่านพลเอกสำเภาครับท่านพลเอกธวัฒน์นะครับ
ครับ ครับ
ท่านพลเรือเอก ผู้บัญชาการทหารเรือนะครับครับครับ
ครับ คือรุ่นหนึ่งนี่ขาใหญ่ทั้งนั้น
ขาใหญ่ทางนั้นแล้วทำ
นั่งเรียงกันหมดเป็นแผง
ครับ ครับ
เขาก็เลยบอกที่ออกหน้ามาเนี่ยเขาเอาไปพาดหัวเอารูปเสลงแล้วก็ตีตาเปี้ยง
ครับ
นอมินี
ครับ
ของรุ่นหนึ่ง
อ๋อครับ
ตกลงเป็นนอมินีหรือเปล่าครับ
นอมินีรุ่นหนึ่งใช่เพราะผมเป็นประธานรุ่นอยู่แต่ไม่ใช่นอมินีท่านสุรยุทธ์ตามที่หนังสือพิมพ์เขากล่าวหา
ฮะ ฮะ รับจ็อบท่านสุรยุทธ์มาหรือเปล่าฮะ
ไม่มีไม่มีท่านไม่รู้เรื่อง
ฮะ ฮะ
ไม่รู้เรื่องจริงๆเดินเองไม่ใช่เดินเอง
เดินเอง เคลื่อนเอง
เดินโดยองค์การ
พิทักษ์สยาม
ครับซึ่งมีองค์กรต่างๆทำงาน
ฮะ ฮะ
นะครับครับ
ตกลงเสเป็นนายหนังหรือเป็นตัวหนังตะลุงฮะ
เป็นตัวหนังตะลุงด้วยนายหนังด้วย
ใครชักใครใครชักเสฮะ
ก็ก็ถ้าเบื่อชักถูกผมก็ไปถ้าชักไม่ถูกผมก็ไม่ไปครับ
อ๋อหนังมีดื้อด้วยเหรอฮะ
มาดื้อครับดื้อดื้อดื้อครับครับ
ทีนี้อยู่กันครบองค์ประชุมคนมา สามหมื่นหกพัน
ครับ
ภายในวงประชุมของเสถามข่าววงในเนี่ยเขาให้คะแนนเสยังไงรอบที่แล้วฮะ
เอาเอาผมเอาอย่างนี้ดีกว่าผมพูดไปแล้วเหมือนโม้นะ
ครับ อ่ะโม้ซะหน่อยฮะอ่าฮะ
เอาท่านพ่อโพธิรักษ์ดีกว่านะครับท่านก็ถาม
ฮะครับ
สมณะชีพราหมณ์ของท่านทั้งหลายว่า
ฮะ ฮะ
เอ้า พวกเราให้คะแนนเสอ้ายหน่อยสิ คะแนนเต็มสิบเนี่ยให้เท่าไหร่
เอาเต็มสิบให้เสอ้ายเท่าไหร่
อ้าวบาง ครับบางท่านก็ให้เก้าบางท่านก็ให้สิบ
กลับ
บางท่านก็ให้สิบเอ็ดหลายพวกนะครับ
กลับ
ท่านก็นิ่งสักพักท่านบอกอาตมาเนี่ยให้ยี่สิบ
เต็มสิบให้ยี่สิบเลย
ครับครับเพราะ
แล้วท่านบอกเหตุผลไหมฮะ
เพราะบอก
ฮะ
ท่านบอกว่าตัวท่านเองอะ หลังจากที่ผมไปกราบขอคนขออาหารขอทีวี
กลับ
ขอรปภท่านแล้วเนี่ย
ฮะ
ท่านก็คิดว่าอย่างมากก็มีมาห้าพัน
ฮะ
ทั้งหมดนะครับทั้งทั้งคนของท่านด้วยแต่นี่มาสามหมื่นหกที่เข้าได้ที่เข้าไม่ได้ที่ไปอีกไม่รู้เท่าไหร่
กลับ อืม ฮะ ฮะ
และที่ถูกกักไว้ต่างจังหวัดอีกไม่รู้เท่าไหร่นะครับ
ฮะ กลับ
ท่านก็เลยบอกเออมันต้องได้ คะแนนยี่สิบ
เต็มสิบให้ยี่สิบเลย
ครับครับ
ทีนี้อะไรมันคือคาถาฮะเวลาพระสังจะเรียกเนื้อเรียกปลาก็ไล่เวทมนต์แล้วเนื้อปลาก็มาชุมนุมกันเสอะไรคือเคล็ดลับที่ทำให้คนมามาก
ผมว่า
ครับ
มันเกิดจากประชาชนคนทนไม่ไหว
ครับ
ครับครับ กับรัฐบาล
ทนไม่ไหว ฮะ
ชุดนี้ครับเขาถึงออกมาครับ
ฮะ
แล้วผมคิดว่าเขาคงว้าเหวไม่มีคนนำ
กลับ
ครับ
ฮะ แล้วประชาชนที่เสเดินไปพบปะพูดคุยกับเขาในสนามม้านางเลิ้งมากันหลายหมื่นเนี่ยเวลาเจอหน้าเสเขาพูดกับเสยังไงฮะ
เขาดีใจมากเขาบอกว่า
ฮะ ฮะ
ผมเป็นคนเสียสละที่มานำพวกเขา
กลับ
ผมดังเหมือนแก้วพงประยูรตอนที่ได้เหรียญเงินโอลิมปิกมานะครับครับครับ
ฮะ ฮะ ทีนี้ไอ้รอบนี้เนี่ยมันสามหมื่นหก
ครับ
คาถาไม่ต้องท่องกันมากก็มาสามหมื่นแต่รอบหน้าเสตั้งเป้าไว้ตั้งล้านหนึ่ง
ครับ ครับ ครับก็ก็ไม่มากนะสามสิบเท่าของที่มานี่เอง
โอ้หัวใจจะวายคนล้านคนที่กรุงเทพแน่นเลยนะฮะ
ก็ดีก็ดีจะทำให้คึกคักขึ้น
ฮะ
น้อยไม่ได้การการที่จะเอารัฐบาลไล่รัฐบาลออกเนี่ยไม่ใช่ของง่าย
น้อยแพ้ไหมฮะ
แพ้ตั้งแต่อยู่ในมุ้งแล้วไง
ฮะ
คือถ้าน้อยก็ไม่ต้องไม่ต้องไปไล่
ครับ
ครับกลับบ้าน
ทีนี้ล้านหนึ่งมันสูงมากเส
ครับก็
มันไม่เคยมีปรากฏการณ์แบบนี้ในการไล่รัฐบาลแล้วคนจะมาล้านหนึ่งเนี่ย
คือเราต้องประมาณเราต้องขอให้ได้เยอะไว้ก่อนนะครับซึ่งพวกเซียนทางการเมืองก็บอกห้าแสนก็พอ
กลับ ฮะ กลับ
พอห้าแสนก็ก็พอนี่คนก็ไม่มา
ฮะ
บอกเอ้ยไม่เป็นไรแล้วคงเสียอ้ายคงเอาได้คนห้าแสนไม่ใช่
ฮะ
มันต้องช่วยกันต้องมา
กลับ
ต้องมาให้เต็มที่นะครับ
อะไรคือคาถาหรือว่าหัวใจสำคัญในการที่จะทำให้คนออกมารอบนี้ฮะเส
ก็ ก็ก็อย่างที่เรียนอ่ะก็คือว่าเขาทนไม่ไหวนะครับเขาทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของรัฐบาลนี่นะครับครับ
ฮะ แล้วถ้าไม่ออกมาถามย้ำอีกทีถ้ามาน้อยมากัน สามหมื่นหกพัน เท่าเดิมหรือมา สามหมื่นห้าพัน สามหมื่นสี่พัน เนี่ยม้วนเสือกลับบ้านไหมฮะ
ก็ จบ ชีวิตเสือฝ้ายจบ
ไม่มีภาคสอง
ไม่มีเขาอย่างที่ผมเรียนไงเรียนพูดเสมอเลยว่า
อ่ะ
รัฐบาลก็ทำดีอยู่แล้วนะ
กับ
แล้วจะไปยุ่งอะไรกับเขาเนี่ยเห็นไหมจะเอาคนล้านมาสามหมื่นสี่หมื่นเนี่ยจบ
ฮะ ฮะ
ครับ
อ้าวแล้วถ้าเกิดอีกกรณีหนึ่งล้านคนมาได้จริงแต่มาชุมนุมกันหนึ่งวันรัฐบาลบอกยังอยู่แล้วนอนกันที่ไหนฮะวันรุ่งขึ้น
ครับ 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 อ๋อต้องมีต้องมีทีเด็ดต้องมีอ๋อนอนก็ต้องนอนตามเรื่องอ่ะก็ก็ไม่เกินไม่เกินคืนอย่างมากหรือ
ฮะ พันธมิตรชุมนุมกันหนึ่งร้อยเก้าสิบสามวันยังไล่รัฐบาลไม่ได้เลยฮะ
อ๋อเขาอาจจะไม่มีทีเด็ดแบบผม
เสมีทีเด็ด
ครับ
แต่ยังไม่บอก
ถ้าอยากทราบต้องมาดูในวันที่เราเรียกมาเชิญมา
ขายของอีกแล้วนี่ขายของอีกแล้ว
ครับครับขายของอีกแล้วครับครับ
นั้นต้องไปติดตามซึ่งภายในเดือนพฤศจิกาหรือเปล่าครับ
ครับ ก็คิดว่านะขณะนี้กำลังเช็คยอดอยู่อย่างขมักเขม้น
ครับ
ตรวจสอบว่าที่กลับไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างใครบ้างดูซิชัดเจนไหม เพราะว่าจะทำอะไรมันต้องชัดเจนนะครับ
ครับ รอบที่แล้วมั่นใจแค่ไหนครับว่าจะได้จำนวนเกินหมื่นเนี่ย
ผมว่าสัก ห้าสิบ ห้าสิบห้าสิบ
ยังหวั่นหวั่นใจใช่ไหม
ครับครับครับ
รอบนี้กี่เปอร์เซ็นต์ฮะที่จะว่าได้ล้านคนเนี่ยฮะ
ก็ ก็ อาจจะดีใจดีขึ้นเพราะว่าเราได้เห็นแววสีหน้าแววตาท่าทาง
ฮะ กลับ ฮะ
ของผู้ที่มาชุมนุมนะครับ
กลับ
ในประโยคที่ผมถามว่าพอใจไหมเขาทุกคนว่าพอใจนะครับถูกใจไหมถูกใจถูกต้องไหมถูกต้อง
กลับ กลับ
มาไหมเอามาอีกร้อยคนมา
ฮะ ฮะ ฮะ
นี่คือคำมั่นสัญญา
กลับ
ครับ
นั้นจะติดตามชมตอนต่อไปครับเสโอกาสหน้าจะเชิญกลับมาใหม่ว่าได้ล้านคนจริงหรือเปล่าครับวันนี้กราบขอบพระคุณครับ
ครับ ครับครับ ครับนี่ครับครับ
ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดคือตอบโจทย์ในค่ำคืนนี้ครับผมพินโยไตรสุริยธรรมาลาไปก่อนสวัสดีครับ